ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิงสเปเชียลกับผมฟีรัตนนท์สุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 กันด้วยครับแต่ตอนนี้นะฮะเรามีข่าวเด็ดๆแซ่บๆรออยู่แล้วในช่วงของบันเทิงออนสเตจครับไปชมกันดีกว่าฮะประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเวทีประกวดสาวงาม Miss Universe Thailand 2023 หรือว่า MUT 2023 ในวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาครับที่หลายคนลุ้นกันตัวโก่งครับว่าใครจะคว้ามงกุฎอันทรงเกียรติครั้งนี้ได้โดยสาวงามผู้คว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2023 นี้นะฮะจะเป็นตัวแทนสาวไทยไปทำภารกิจสู่จักรวาลขึ้นไปประกวด Miss Universe 2023 ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ต่อไปครับและตามที่เหล่ากูรูหลายคนนะฮะได้คาดการไว้ว่า 3 ตัวเต็งเจสซี่กิรณาแอนโทเนียวีนาปวีนาต้องมีใครคนใดคนหนึ่งในนี้นะฮะคือผู้คว้ามงกุฎและสรุปแล้วนะครับผู้ครองตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2023 ก็คือแอนโทเนียโพซิลตัวแทนจากจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับและในรอบตอบคำถามชิงมงกุฎนะฮะที่ถูกถามว่าถ้าค่ำคืนนี้คุณได้รับตำแหน่ง
แก้ไขอย่างเร่งด่วน
Miss Universe Thailand คุณคิดว่าปัญหาระดับสากลใดที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
และคุณ จะใช้กระบอกเสียงของคุณชักชวนให้ผู้คน มาร่วมแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
และคุณจะใช้ กระบอกเสียงของคุณ
If you were to crown as Miss
ชักชวนให้ ผู้คนนั้นมาร่วมแก้ไข
Universe Thailand tonight,
ปัญหาได้อย่างไร
in your opinion,
โดยแอนโท เนียตอบครับว่าในฐานะ
what would be the global issue needed to solve urgently?
Miss Universe Thailand ฉันจะส่งเสริมให้คุณเป็นผู้
And how would you use your voice to convince
ให้เมื่อใด ก็ตามที่คุณสามารถทำได้ และ ใช้โซเชียลมีเดียเป็นแพลตฟอร์มในการส่งเสริมให้เกิดความตระหนักรู้และการเคลื่อนไหวต่อปัญหานี้
and invite people to be part of the solution? Good luck.
One of the biggest issues that we are facing, it might not sound big to you, but is the act of giving back to the community. It doesn't take much to reach out a lending hand to give back to those who are struggling every day to have food on the table and a roof over their heads. So as Miss Universe Thailand, I will encourage you to give back whenever you can and use social media as a platform to raise awareness about the issue, to gain more movement, and to use your voice to speak out.
และในการประกวดครั้งนี้นะครับแฟนนางงามนั้นยังเปิดตำนานสาวงามที่ชื่อแอนมง3ปีซ้อนนั่นก็คือภาพของรุ่นพี่สาวงามที่เข้ามาถ่ายรูปร่วมกับแอนโทเนียจนกลายเป็นตำนานประกอบไปด้วยแอนชิลีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2021 แอนนาเสือมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2022 และแอนโทเนียมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 ครับทางทีมข่าวคมบันเทิงของเรานั้นนะฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแอนโทเนียโพซิลมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 ครับที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในเวทีระดับโลกต่อไป และสำหรับช่วงคนดังออนสเตจวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับคู่จิ้นป้ายแดงนะครับอย่างปลั๊กและก็ซันนี่ครับที่ล่าสุดนั้นนะฮะได้ลงซีรีส์เรื่อง Wedding Plan The Seriese นั่นเองนะครับผมกับซีรีส์จากบ้านมีแมววายนะฮะที่บ้านนี้นะครับได้สร้างคู่จิ้นมาแล้วหลายคู่ครับซึ่งเจ้าตัวนี่นะฮะได้บอกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกดดันพอสมควรเลยครับ
รู้สึกกดดันเหมือนกันครับ เพราะว่าพี่เมย์ก็จะมีแฟนนิยายอยู่แล้ว
ฮะ
มีแฟนคลับของทางค่ายอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดออกมาให้แบบให้ได้เต็มที่ที่สุดให้
อืม อืม ฮะ
ดีที่สุดแล้วก็
ให้ประทับใจมากที่สุด
ใช่ใช่ครับแบบอยากให้ออกมาดีมากจริงๆ
ก็คือทำเต็มที่
ใช่
ทั้งตื่นเต้นแล้วก็กดดันไปในทีเดียวกันเลย
อืม
เพราะว่าแบบเหมือนเราก็เห็นผลงานของมีไมวามาอยู่แล้วว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอเราแบบได้รับโอกาสมาแบบว่าเล่น
อืม อ่า
ใช่ครับ
เรื่องนี้แล้วก็ทำเต็มที่ครับแล้วก็แบบทำการบ้านค่อนข้างหนักเลยกันทั้งสองคนแบบว่าแล้วก็อยากทำ
อืม
Wedding Plan ให้แบบออกมาแบบสมบูรณ์แบบ เท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆผ่านมาครับ
ครับผมก็อย่าลืมติดตามWedding Plan The Seriese ของพวกเรานะครับ ทุกวันพุธเวลา 5 ทุ่ม
อืม
ทางช่อง GMM 25 ครับ
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะไปย้อนประมวลภาพนะฮะกิจกรรมคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ไลฟ์สักหน่อยครับที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะพี่ศรสินชัยไหทองคำนะฮะได้มาพูดคุยกับเรารวมถึงได้ย้อนเล่าโมเมนต์นะฮะหลังจากที่เคยรับรางวัลมาในปี 2565 กันด้วยครับเป็นยังไงติดตามกันดีกว่าฮะ
ขอบคุณ แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ มอบรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดให้กับพี่ศรและน้องนกพรพนา
ครับ ครับ
เป็นงานเพลงคู่
นี่ใช
ของค่ายสินชัยเรคคอร์ดตอนนั้นชื่องานเพลงคู่กรรม
่ ครับ นี่
นะครับเราก็ตื่นเต้นเนาะ
ฮะ
ค่ายเล็กๆเราก็ได้รับรางวัลกับเขาอย่างเงี้ยต้องส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณทาง ลูกทุ่ง
คณะกรรมการ
คมชัดลึกอวอร์ดนะครับผมที่ให้ศรมีรางวัล
ครับ ฮะ
ไว้ดูไว้ ชื่นชม
นี่
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
และเช่นเคยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะฮะที่ยังไม่ได้โหวตนะฮะในกิจกรรมคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดของเรานะฮะในฝั่งของขวัญใจมหาชนก็ยังคงสามารถโหวตกันได้ผ่านทาง 4 แพลตฟอร์มหลักนะฮะที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้ครับแล้วเจอกันได้ใหม่นะฮะในวันพรุ่งนี้ครับและก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยนะครับกับแคบิวแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับและก็ซิต้าครีมแตงโมใช้ดีต้องซิต้าครับ